ดูแล้วอย่าลืมกดซับด้วยนะ สวัสดีครับพบกับผมบัดดี้เยนเซมิวสิกนะครับวันนี้ผมจะมากินชาไข่มุกนะครับผมโอ้ร้านเพื่อนผมเองนะครับผม เจ้าของไปไหนกันไม่รู้ดูเจ้าของ เล่นน้ำปอมแปม อากาศมันร้อนเหรอดูดิฉีดน้ำปอมแปมดูดิ เดี๋ยวไปดูดิครับว่ามีเมนูอะไรบ้างสร้างความเย็นเหรอ ไปดูที่ว่า เขาขายน้ำมีน้ำอะไรน่ากินบ้างนะครับผมโอ้ ไปดูกันเลย
ค่ะคุณลูกค้าค่ะ
อ๋อ วันนี้เอาแบบ simple simple ก่อนเพิ่งตื่นนอนมาเอาแบบกาแฟ เอากาแฟสักแก้ว ให้จัดให้สาสมใจ
กาแฟบ้านเราเป็น
อุ้ยอุ้ยโทษโทษ
โมคาพอตนะคะ
ชนเด็กน้อยอ่ะ อุ้ยยิ้มดิยิ้มอายกล้องไปแล้ว
หน้าตาอย่างเงี้ยคนเลวเหรอ
อร่อยมากไม่มากไม่รู้ต้องลองชิมดู
เออ
แล้วแต่คุณ
กาแฟแบบมีแบบเดียวไหมหรือแบบหลายแบบไหม
ของเราเป็นโรบัสต้าของ ตำบลยางหัก
ตำบลยางหัก มาอุดหนุนมาได้นะครับที่ตรงไหนเอ่ย
ตรงข้ามข้างๆภูฤาษีค่ะตำบลห้วยยางโคนค่ะ
ครับผม ข้างปู่ฤาษีนารอดนะครับผม
เช็คอินได้นะคะ
เช็คอินได้ครับ
ร้านบ้านน้ำเย็นค่ะ
ครับผมจังหวัดราชบุรีนะครับมาอุดหนุนกันได้เลย
กาแฟของเรา หอมมากค่ะ
อ่า ร้อน อากาศร้อนงี้ต้องกินอะไรเย็นๆว่าไงเด็กน้อย อืม ขายคนเดียวเลย คนเดียวเลยลูกค้าแบบ ก็ลง
เยอะมาก
ลูกค้าเยอะมากครับ ที่เห็นนี่คือเขาแอบกันอยู่นะครับผม ที่เห็นนี่คือแอบกันอยู่นะ
เขาล่องหนอยู่ค่ะ
<laughs> เขาล่องหนอยู่นะครับผม แบบดูเตาต้มน้ำนะครับ
อาจจะไม่สวย
<laughs> ทำไม แม่ค้าไม่มีผู้ช่วยเลย
คนเดียวดีกว่าจ้า
คนเดียวดีกว่าเหรอผู้ช่วยส่วนตัวไปไหน ผู้ช่วยทางใจไปไหน
โอ้ผู้ช่วยทำใจไปบ้านจ้า
ไปบ้าน
ตอนนี้เขารับจ็อบอยู่จ้า
อ๋อครับโอ้ดูสิแม่ค้ามีซะแล้ว
You got me singing. Mata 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 papi.
หมดแก้ว
โอเคครับเราก็ได้มาแล้วนะครับ
เอาหมดมานี่
น้ำ3แก้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะลองกินให้หมดนี่เลยนะครับผม
นี่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
จะชิมดูว่าทีละแก้วนะครับ ว่าอันไหนมันอร่อยนะครับ ก็จะมีอเมริกาโน่นะครับวันนี้ ตัวนี้เลยนะ ครับอเมริกาโน่ ก็มีชานมไข่มุกนะครับ แล้วก็มีโกโก้ ชานมไข่มุกเออหรือว่า
โกโก้ไข่มุก
โกโก้ไข่มุกนะครับโอ้ยรอ3แก้วนี้ครับดูจะได้นอนตอนไหนนะฮะ
โอ้โห
เราลองชิมแก้วแรกกันเลยนะครับผม
คนก่อนนะคะ
คนก่อนด้วย กาแฟครับ ก็ได้นอนด้วยเพิ่งจะนอนได้ตื่นหนึ่งแล้วก็มาถ่ายคลิปครับกาแฟก็น่าจะช่วยได้เยอะครับผม โอ้โห รสชาติบรรเจิดมาก โอเคครับกลมกล่อมมากครับผม
พอแต่ละคนอาจจะไม่อร่อยเหมือนกัน
ได้อันนี้ก็โอเคนะแบบกลมกล่อมแล้วอะ
Mata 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 papi. Mata papi.
อย่าทำแบบว่ากอเร็วๆอะกินแบบฟวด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 3แก้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ขึ้นหัวแล้ว
Mata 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 papi.
โอเคนะครับคราวนี้เราก็มาลองกินชาไข่มุกกันบ้างนะครับผมไป โอ้โหหวานมากเลยหวานเหมือนแม่ค้าด้วยโอ้โหไข่มุกอ่ะ โอเคครับแก้วต่อไปนะครับผม โกโก้ไข่มุกนะครับ เราลองชิมดูเลย
คนให้เรียนก่อน
คนนี้แล้วใช่ไหม โอเคนะครับผมก็ กินชิวอะไรวะ โอเคครับก็กินก็ไป3แก้วนะครับก็ไม่ได้หมดดีครับผมก็ไม่ไหวแล้วครับโอเคครับ ก็น่ากินมากเลยนะครับผมมาอุดหนุนได้นะครับร้านน้องแอมนะครับผม และจ้า
ชื่อร้านว่าร้านบ้านน้ำเย็น
ชื่อร้านว่า ร้านบ้านน้ำเย็นนะครับผมมาลองกินกันได้นะครับ อยู่
ข้างปูนสีภูไทยตำบลห้วยโคนจ้ะ
ข้างปู่ฤาษีภูไทยบ้านห้วยยางโทนนะครับ ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกับ EP ต่อไปได้นะครับ ผมรักผมชอบผมก็กดไลค์กด sub แล้วก็กดติดตามกันเยอะนะครับ แล้วก็ชม EP ต่อไปได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายซิบ๊ายบายกล้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายบังคับเองก็ได้วะ โอเคนะครับ ใครที่ชื่นชอบคลิปของเรานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะครับ กด Subscribe แล้วกดติดตามกันเยอะๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ